Hi Hi ทุกคนวันนี้นะคะ เราพามาบุกห้องตัดไหมนะคะ ตาสองชั้นนะ เพียงแค่หกวันเท่านั้นนะเนี่ย โอ้โห อะไรมันจะแบบขนาดนั้นนะทุกคนคือมันไม่มีความบวมของแผลหรือว่า คือแบบถ้าใครที่แบบกลัวตาหอยแครงนะ ตรงนี้คือแบบว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ อ่ะนะคะ รอให้ทุกคนเข้ามาก่อนนะจ๊ะ วันนี้อยู่กับพี่พิมพ์นะคะ พามาบุกอีกแล้ว เรื่องบุกนี้ต้องแบบไว้ใจพี่พิมพ์เลยนะคะ เพราะว่าต้องให้ทุกคนเห็นว่าเออแบบฉันจึ้งนะ ฉันแบบว่าฉันมาค่ะนะคะ นี่กำลังตัดไหมนะ ก็จะเป็นปมไหมนะคะ วันนี้เราเราอยู่กับน้องเชอร์เบลนะอ่าสวัสดีนะคะ นี่เลยนะคะ เสร็จยังพี่โอปอ โอ้โห ทุกคน มันยังไม่ถึงกี่นาทีอะพิชดา มันยังไม่ถึงห้านาทีเลยอะทุกคน เสร็จแล้วอะคือตัดไหมสองนาทีไม่เกินอะคือคือพูดแค่นี้บอกแค่นี้ สวยมากอะยังไงจ๊ะ
แป๊บนึงนะ
นี่คือลุมความลุมตุ้มนะคะ มารุมมาตุ้มนะจ๊ะ การแบบว่าตัดไหมนะคะ สวยมาก คือแบบบวมช้ำน้อยมาก คือจะสวยอะไรขนาดนั้นนะงงนะคะ เป็นไงบ้างพี่โอปอแผลดีไหมคะ
มองกล้องนะ
นี่นะคะ แผลแห้งดีเลยนะคะ
ลืมตานะคะ
อ่ะ เดี๋ยวให้พี่โอปอนะคะ ช่วยปรับเตียงขึ้นให้น้องนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปน้องเชอร์เบลก่อนทำนะคะ ของน้องเชอร์เบลเองนะคะ ก็คือมาทำในส่วนของตาสองชั้นนะคะ กรีดยาวนะ ตัดหนังตา ตัดไขมัน จัดเรียงไขมันนะคะ ถือว่าทุนเดิมของน้องเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้มีชั้นตาที่แบบว่าชัดเนาะ ก็คือตาสองข้างไม่เท่ากัน อยากให้ชั้นตาสองข้างเนี่ยมันดูชัดขึ้นนะคะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วนะคะ ของน้องก็คือมีการแบบต้องแต่งหน้านะคะ หรือว่าใช้หน้าในการทำงานนะคะ เดี๋ยวพี่โอปอปรับเตียงขึ้นให้พี่หน่อยนะลูกนะคะ นี่เลยนะคะ จะเป็นรูปก่อนทำนะคะ เดี๋ยวอดใจรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะพาไปชมนะคะรูปน้องเชอร์เบลนะทุกคน จริงๆการตัดไหมตานะคะ สามารถตัดได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันเท่านั้นนะ แล้วจะบอกว่าแผลสวยมาก ใครไม่จริง ใครไม่จึ้งฉันจึ้งนะคะ ใครไม่เชื่อต้องเชื่อ เพราะว่ามันสวยจริงแกนะคะ มันแค่หกวันทำได้ไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ให้กับทางน้องชดานะคะ ถ่ายรูปนิดนึง นี่ อ่ะ เดี๋ยวปรับเตียงนิดนึงนะคะ พี่โอปอปรับเตียงให้น้องหน่อยลูกนะคะ อุ๊ย ยังจำได้ไหม ใครจำได้ไหม นี่ อ่ะ ลองถือสิ อันนี้คือน้องสาวน้องเชอร์เบลนะคะ อันนี้น้องเชอร์เบลเองนะคะ นี่เป็นยังไงบ้างน้องเชอร์เบลผ่านไปหกวันแล้ว บอกว่าหกวันมาตัดไหมเธอ คือแบบว่ามันแบบมันจึ้งมากนะคะ
เอมอง
เดี๋ยวน้องเชอเบลตัดไหมเอ้ยถ่ายรูปนิดนึง
หลับตาค่ะลืมตามองตรงเลย
อืมนะคะ สวยมาก เดี๋ยวน้องเชอเบลต้องถ่ายแบบรูปเก็บแบบเยอะๆๆเลยนะ ให้น้องเชอเบลแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะเชอเบลค่ะทำตาสองชั้นค่ะมาจากนครนายกเลย
โอ้นะคะ นครนายกเลยนะคะ อ่านิดนึงให้น้องเชอเบลเล่านิดนึงว่าทำไมเราถึงอยากทำตานะ เพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ คือเป็นคนที่มีชั้นตาอยู่แล้วใช่ไหมเออ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ทำไมถึงเลือกทำทำตา
เอ่อมีมีชั้นตาอยู่แล้วก็จริงค่ะแต่ว่าเราอยากให้ชั้นตาเนี่ยมันดูชัดขึ้นเพราะว่าถ้าอย่างตอนที่ต้องแต่งหน้าทำงานเราก็จะใช้พวกเทปติดตาช่วยติดได้ตลอด
อืม เป็นสติกเกอร์ใช่ไหมลูกอืม
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วแบบเอ่อพอพอเราต้องติดสติกเกอร์บ่อยๆนี่มันเกิดปัญหาอะไรกับเราขึ้นคะน้องเชอเบล
บางครั้งติดไปแล้วมันก็ไม่เท่ากันก็มีค่ะใช่แล้วก็ต้อง
อืมบางครั้งแบบว่าพอติดไปแล้วก็หลุด
ใช่
ใช่ไหมคะ แล้วแบบเราทำไมแบบเราถึงตัดสินใจว่าเลือกทำตากับทาง Beproud Clinic
ก็คือด้วยรีวิวด้วยค่ะรีวิวเยอะแล้วก็
อืม
เอ่อเห็นเคสจริงจากรุ่นพี่ด้วยค่ะเขาเคยมาทำที่บีพาวไป
อืม อืม
ก็คือของรุ่นพี่ก็สวยค่ะ
เออ ของรุ่นพี่ก็สวยเนาะ
ใช่
คือตอนที่น้องเชอเบลเดินเข้ามาที่คลินิกทุกคนคือ ไม่รู้เลยว่าน้องมาทำอะไร เพราะว่าน้องบอกว่า อ๋อ หนูมาตัดไหมค่ะ ก็เลยถามว่าปากเหรอคะ ไม่ค่ะตา คือทุกคนคือแผลสวยมากนะคะ แล้วพอเราได้ข้อมูลแล้วอะค่ะ น้องเชอเบลเรามีแบบว่าได้ทักเข้ามาแบบว่าขอแบบให้คำปรึกษาหรือคำประเมินจากพี่แอดมินไหมลูก
ใช่ค่ะทักติดต่อมาทางเพจ Facebook ก่อนเลยค่ะ
อืม
แล้วก็เริ่มจองโปรก่อน
แล้ว เออเริ่มจองโปร แล้วเรามีแบบหรือว่า reference มาให้คุณหมอช่วยดูให้ไหมคะ
อ่าจะมีที่แอดแอดมินส่งมาให้ค่ะ
อืม
แล้วเราก็เลือกว่าชอบประมาณนี้อะไรเงี้ย
เออ ชอบแบบชั้นตาให้ดูแบบว่าชัดหน่อยนะคะ แล้วตอนที่คุณหมอช่วยแบบเซตในเรื่องของชั้นตาให้ล่ะน้องเชอเบลเราชอบเลยไหม หรือว่าเรามีอยากให้คุณหมอช่วยปรับช่วยแก้ให้แบบไหนบ้างไหมคะ
ก็ชอบเลย
เออ
หมอเขาจะเทียบให้ดูว่าประมาณนี้ชอบไหมประมาณนี้ชอบไหมก็คือเขาจะถามเราก่อนค่ะ
อืม ใช่ไหม แล้ววันที่ทำเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะจะมีแค่จี๊ดตอนฉีดยาชาอย่างเดียวใช่
อืมระดับความเจ็บปวดหนึ่งถึงสิบเราให้เท่าไหร่
ให้ห้าพอ
เออ ให้ห้านะ เพราะว่าก็เป็นอะไรที่แบบว่าเราเจ็บนะ แต่ว่าเราก็ยังพอแบบว่าทนได้นะคะ ของน้องเชอเบลเนี่ยที่เลือกเทคนิคทำไปเนาะทุกคนก็จะเป็นเทคนิคนะคะ กรีดยาวนะคะ ตัดหนังตา ตัดไขมัน แล้วก็จัดเรียงไขมันนะคะ อย่างบางคนจะแบบว่า เอ๊ะ สงสัยว่าถ้าสมมติว่าเราทำเนี่ย เราต้องมีการตัดหนังตาออกด้วยหรอ หรือว่าตัดไขมันออกด้วยหรอนะคะ คือพวก หนังตาหรือว่าไขมันที่อยู่บริเวณใต้ชั้นตาของเราเนี่ยจะส่งผลทำให้ชั้นตาเราเนี่ยตกนะคะพอมันตกเนี่ยเราก็ต้องไปทำให้แบบว่าพวกไขมันที่อยู่ใต้ชั้นผิวเนี่ยมันหายออกไปก่อนนะคะเหมือนอย่างของน้องเชอร์เบลเองนะคะเดี๋ยวรบกวนน้องเชอร์เบลนะคะหลับตานิดหนึ่งนะคะนี่นะคะก็จะเป็นการตัดหนังตาแล้วก็ตัดไขมันเพื่อที่จะมาจัดเรียงไขมันบริเวณเบ้าตาที่ลึกนะคะอย่างบางคนก็จะสงสัยว่าอ้าวแล้วแผลตัดหนังตาไปไหนนะคะจริงๆมันเป็นการตัดหนังตาที่อยู่ภายในนะคะคุณหมอจะมีเทคนิคของคุณหมอพิเศษนะคะซึ่งทำออกมาแล้วแผลก็จะเป็นกรีดยาวก็จริงนะพี่ชราแต่เป็นกรีดยาวที่แบบว่าเล็กมากนะคะใครที่แบบว่า
ใช่ค่ะ แผลเนียนมากเวอร์
กลัวแบบพวกตาหอยแครงอะไรอย่างนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพราะว่ารอยพับแผลเนี่ยก็อยู่ที่รอยพับชั้นตาของเรานะจะเห็นแค่ตอนที่เราหลับตาอย่างของน้องเชอร์เบลเนี่ยก็คิดว่าเป็นชั้นตาจริงนะแต่น้องลืมลืมตานิดนึงลูกนี่นะคะไม่เห็นเลย <laughs> ไม่เห็นเลยว่ามีแบบว่าแผลเป็นหรืออะไรใดๆเอ่ยนะคะแล้วตอนที่แบบว่าคุณหมอให้เราดูแบบว่าอ่ะเสร็จแล้วลุกขึ้นจากห้องผ่าตัด เราตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างพอเราเห็นชั้นตาใหม่คือใหม่ของเราละ
ก็คือชั้นตาชัดขึ้นมาเลยค่ะ เพราะว่า
อืม
ตอนเสร็จใหม่ๆมันก็จะยังไม่ได้บวมเยอะ ก็ยังจะพอเห็นชั้นตาอยู่
อืม อืมนะคะต้องบอกว่า ห้าถึงหก วันเนี่ยก็ยังบวมอยู่นะคะแต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นยังไงชอบไหม
ชอบค่ะ
เออชอบเป็นยังไงแล้วแบบว่าพอเราทำออกไปเนี่ยใช้ชีวิตประมาณ สี่ถึงห้า วันมีคนทักแบบรอบๆข้างเราทักเราบ้างไหมคะ
ก็คือดูชั้นตาชัดขึ้นกว่าเดิมเลย เพราะว่าแต่ก่อนก็มีแต่ก็คือไม่ได้ชัดขนาดนี้
เออ
ใช่
หน้าแบบหน้าดูหวานขึ้นเลยไหมมีคนทักไหมว่าหน้าแอบดูหวานขึ้นหน้าดูเด็กลง
ใช่ ตาหวานขึ้นมาก
เออแต่ต่อไปต้องเรียกว่าเชอร์เบลตาหวานนะ <laughs> เออจะมาเรียกเชอร์เบลเหมือนเดิมไม่ได้ต้องบอกว่าน้องเชอร์เบลคนไหนน้องเชอร์เบลตาหวานนั่นเองนะคะแล้วของเราเนี่ยมีแบบว่าขั้นตอนการดูแลตัวเองยากไหมน้องน้องเชอร์เบลเนี่ยเพราะมันเป็นส่วนของตาเนาะอย่างบางคนก็จะแบบว่ากังวลว่าโอ๊ยจะมองเห็นไหมจะทำแบบแผลยากไหมอะไรอย่างเงี้ย
ทำแผลไม่ยากเลยค่ะ ก็คือมีพี่พี่ที่คลินิกสอนไปก็คือทำง่ายมาก แล้วก็ครั้งแรกคิดว่าทำไปวันแรกตื่นมาอีกวันหนึ่งตาจะปิดเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ
อืม อืม
ก็คือลืมตาได้ค่ะ
การมองเห็นเป็นไงบ้าง
ก็มองเห็นปกติเลยค่ะแต่แต่แค่อาจจะยังลืมตาได้ไม่สุดแค่นั้น
เออ เออ นะคะเนาะของน้องเชอร์เบลก็เป็นอีกเสียงหนึ่งเนาะว่าถ้าใครที่แบบว่ากลัวตาหอยแครงหรือตาบวมตาแบบสีม่วงอะไรขนาดนั้นนะคือไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพราะว่า
ไม่ช้ำเลย
เออเนาะเพราะว่าเทคนิคที่เราใช้เนี่ยเป็นเทคนิคที่คุณหมอเขาประเมินแล้วนะว่ามีการบวมช้ำน้อยนะคะแล้วแบบว่าตอนแรกที่เรามาทำเนี่ยเรากังวลไว้ว่าอู้ตาฉันจะเป็นหอยแครงไหมมีไหมเราคิดไหมคะ
ไม่เลยค่ะ เพราะว่าดูรีวิวแล้วก็ ดูเคสต่างๆมาเยอะมากก็คือคุณหมอเขามีฝีมือดีตลอดใช่
อืม เออ ใช่ไหมคะอ่านะคะให้น้องเชอเบลฝากนิดนึงสำหรับคนที่แบบว่ายังลังเลเนาะเพราะว่าตามันก็เป็นอะไรที่แบบว่าสำคัญเนาะสำหรับแบบทุกคนอะเออบางทีแบบอุ๊ยทำไปแล้วมองเห็นไหมตาบอดไหมอะไรเงี้ยค่ะยังไม่กล้าเปิดใจให้น้องเชอเบลเล่านิดนึงว่าทำไมถึงกล้าเปิดใจที่ทำตา
ใช่ ค่ะก็คือฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะถ้าคือถ้าใครอยากสนใจจะทำตาก็คือ
อืม
Beproud ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยนะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์ของคุณหมอนะคะ ที่เปิดทำมาก็คือสวยปังทุกเคสมากค่ะ
อืมนะคะหรือว่าถ้าใครอยากได้ชั้นตาที่ชัดๆนะคะเหมือนน้องเชอร์เบลเนาะก็สามารถแคปรูปน้องมาได้เลยนะคะแบบเอาชั้นตาแบบพี่เชอร์เบลเลยค่ะหนูชอบแบบนี้เลยนะคะก็สามารถแคปมาได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณน้องเชอร์เบลมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้แบบว่าเป็นแบบการรีวิวเนาะเบื้องต้นสำหรับการทำตานะถ้าใครที่ยังกลัวหรือว่ากังวลอยู่นะคะก็สามารถเข้ามาได้นะคะสวัสดีคุณฟ้านะคะบอกว่าสวยทุกคนเลยค่ะเคสทำตาขอบคุณมากนะคะถ้าใครสนใจนะก็สามารถ
ค่ะ
ทักเข้ามาขอคำปรึกษาได้นะคะอย่างของน้องเชอร์เบลเองนะคะแล้วก็เข้ามาปรึกษาคุณหมอคุณหมอจะทำการเซตชั้นตาให้ดูอีกทีนึงว่าเราชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะก็จะได้ชั้นตาชัดๆหวานๆแบบน้องเชอร์เบลอย่างนี้ไปเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณน้อง